ยังไงยังไง ล่าสุด วาย จี ได้ออกมาแถลงการโดยรายละเอียดเนี่ยก็จะมีการพูดถึงวงต่างๆที่อยู่ในค่ายนั่นเองนะคะรวมทั้งพูดถึง BLACKPINK ด้วยโดยเนื้อหาบอกว่า วาย จี ได้กำไรจากการดำเนินงานในปีที่แล้ว แปดจุดหกเก้า หมื่นล้านวอนสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์เพิ่มขึ้นจากปีก่อน แปดสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ วาย จี บอกว่าเราจะพยายามต่อไปเพิ่มมูลค่าของบริษัทและกำไรของผู้ถือหุ้นแล้วก็บอกว่า Baby Monster จะเริ่มกิจกรรมในประเทศและก็ต่างประเทศอย่างจริงจังเริ่มต้นด้วยมินิอัลบั้มในเดือนเมษายน Treasure ประสบความสำเร็จในการทัวร์ญี่ปุ่นและกำลังเปิดตัวโปรเจกต์เพื่อเสริมความแข็งแกร่งในเอเชียด้วยการประกาศทัวร์ต่อมาค่ะวง อักมิวซึ่งกำลังฉลองครบ สิบ ปีกำลังเตรียมโปรเจกต์ต่างๆได้เข้าสู่ตลาดต่างประเทศและเขาก็ยังได้พูดถึงสาว BLACKPINK ด้วยบอกว่ากิจกรรมของ BLACKPINK กำลังสรุปให้เป็นรูปธรรมและก็ข้อความส่งท้ายนี้บอกว่าเรายังมีแผนที่จะค้นหาและส่งเสริมศิลปินหน้าใหม่ระดับโลกผ่านการออดิชั่นในประเทศในญี่ปุ่นและไทยหลังจากแฟนคลับเนี่ยได้ฟังเรื่องราวก็จะมีพูดถึง BLACKPINK อีกนิดนึงอะนะคะว่าเดี๋ยวจะมีการทำให้เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นซึ่งหลายๆคนพอได้ฟังแบบนี้ส่วนมากที่ไปดูมาก็คือด่านั่นเองค่ะทุกคนประเด็นที่เขาพูดถึงกิจกรรมวงที่บอกว่ากำลังสรุปให้เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นเนี่ยหลายคนก็มีการคาดเดาไปถึงการ comeback ของ BLACKPINK หรือเปล่าเพราะว่าช่วงนี้ก็จะมีข่าวลือเช่นกันค่ะว่า BLACKPINK อาจจะ comeback สำหรับอัลบั้มที่สามนี่จะเป็นปีนี้หรือเปล่าแต่ว่าบางคนก็บอกว่าโหมันทำไม่ได้หรอกเพราะว่าตอนนี้ BLACKPINK เขาก็ยังคงมีงานเดี่ยวที่กำลัง run งานเดี่ยวของตัวเองอย่างเต็มที่จะ comeback ได้หรออันนี้การ comeback เมื่อไรอย่างไรเนี่ยก็ต้องรอจับตามองแหละแต่ว่าเขาก็บอกว่ากิจกรรมของ BLACKPINK เนี่ยกำลังสรุปให้เป็นรูปธรรมก็ตามนี้ค่ะนอกจากนี้หลายคนก็มองว่าที่ออกมาประกาศแบบนี้เพราะว่าหุ้นตกใช่ปะหรือว่าอย่างไรแล้วก็ฝากบอก วาย จี แล้วก็หยางด้วยนะคะว่า Born Pink World Tour แต่ละรอบเนี่ยบัตรโคตรแพงเลยที่กล่าวมาข้างต้นที่บอกว่า วาย จี ได้กำไรจากการดำเนินงานในปีที่แล้ว แปดจุดหกเก้า หมื่นล้านวอนซึ่งสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์เพราะว่ามันเพิ่มขึ้นจากปีก่อนถึง แปดสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เลยหลายคนบอกว่าก็แน่ละสิเพราะว่าบัตรโคตรแพงเลยหมายถึงว่าคอนเสิร์ตของ BLACKPINK นะคะก็แพงเช่นกันว่าอย่างนั้นดังนั้นค่ะหลังจากที่เห็นข่าวนี้มันก็ดีใจแหละสำหรับแฟนคลับที่เขากำลังติดตามกิจกรรมวงของ BLACKPINK อยู่และก็เชื่อว่าแม้ว่าจะเป็นเมนเดี่ยวของสาว BLACKPINK แอดก็มองว่าทุกคนคงไม่อยากจะให้ BLACKPINK หายไปหรอกก็คงจะติดตามเช่นกันสำหรับในฐานะเดี่ยวอย่างเราๆก็ติดตามน้องลิซ่าเช่นกันจริงมาก็ได้ยิน feedback หลายอย่างนะคะหลังจากที่ข่าวนี้ออกมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องบัตร Born Pink World Tour ที่มีการบ่นๆกันว่าแพงมากเลยก็แน่ละสิมันแพงมากเธอก็เลยได้กำไรไงสูงสุดเป็นประวัติการด้วยเพราะว่า BLACKPINK World Tour ไงล่ะและบางคนเนี่ยเขาก็มีการแปะหุ้นของ วาย จี ที่บอกว่าได้กำไรสูงสุดเป็นประวัติการมันคือช่วงเวลาไหนแต่ว่าล่าสุดเนี่ยหุ้นเธอยังตกอยู่นะหลังจากที่ BLACKPINK ประกาศเป็นศิลปินเดี่ยวนั่นเองค่ะและบางคนก็บอกว่าที่ออกมาพูดให้ความหวังแฟนคลับแบบนี้ที่บอกว่ากำลังสรุปให้เป็นรูปธรรมเกี่ยวกับกิจกรรมวง BLACKPINK เนี่ยเพื่อเป็นการกระตุ้นแฟนคลับหรือเปล่าหลายคนเชื่อว่าหลังจากที่ BLACKPINK ออกไปเป็นศิลปินเดี่ยว วาย จี นี่เข้าขั้นวิกฤตอันนี้แฟนคลับไม่ได้พูดเองด้วยซึ่งสำนักการข่าวต่างๆเขาก็วิเคราะห์กันแบบนี้ค่ะเพื่อนๆว่า วาย จี อยู่ในขั้นวิกฤตถ้าไม่มี BLACKPINK คือจบเลยอะไรประมาณนี้เอาละค่ะดังนั้นข่าวนี้ก็ถือว่า ในกิจกรรมวงของ BLACKPINK นั้นก็กำลังมีการพูดคุยกันอยู่กำลังสรุปให้เป็นรูปธรรมอย่างที่เขาบอกแหละแปลว่าไม่ได้หายไปไหนนั่นเองแต่แอดมองว่ามันก็ทำได้นะเพื่อนๆหมายถึงว่าหลังจากที่ BLACKPINK ไม่ได้เป็นศิลปินเดี่ยวแล้วแต่ว่ายังคงครองสถานะ BLACKPINK เอาไว้มันก็คงจะคล้ายๆที่ BLACKPINK เขา World Tour ที่ผ่านมานั่นเลยค่ะก็ยังไปออกอีเวนต์ของตัวเองได้ในฐานะเดี่ยวแล้วก็มาทำกิจกรรมวงแต่ว่ามันก็จะต้องแลกกับสุขภาพของศิลปินจริงๆหมายถึงว่าบินเป็นนกเลยพักผ่อนน้อยอะไรประมาณนี้แต่แอดก็มองว่าน่าจะทำได้แหละก็รอติดตามกันค่ะว่าเขาจะ comeback ตอนไหนอย่างไรแต่ว่าข่าวลือช่วงนี้สำหรับ account ที่เขามีการออกมาเม้ามอยเกี่ยวกับสถานที่จัดคอนเสิร์ตที่มีการปักวันแล้วในบางประเทศเขาก็บอกว่ามันเป็นปีนี้แหละค่ะที่จะ comeback ทีนี้ก็ให้รอจับตามองกันค่ะเพื่อนๆสรุปว่าล่าสุดนี้ วาย จี เขาออกมาประกาศว่าเกี่ยวกับ BLACKPINK กิจกรรมของ BLACKPINK เนี่ยเขากำลังสรุปให้เป็นรูปธรรมอยู่นะคะก็เรียกได้ว่าได้ต่อลมหายใจของแฟนคลับแบบกลุ่มที่รอคอย BLACKPINK อย่างใจจดใจจ่อค่ะได้คำที่บอกว่าได้กำไรจากการดำเนินงานในปีที่แล้วเนี่ยสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์เพิ่มขึ้นจากปีก่อน แปดสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ หลายคนก็มองว่าเพราะว่า World Tour ไงคะ BLACKPINK World Tour ไงล่ะและก็บัตรโคตรแพงเลยถึงเพิ่มขึ้นขนาดนี้อันนี้แอดว่าไม่เกินจริงเช่นกัน
Back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight.